สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของประเทศเพื่อนบ้านที่ตอนนี้มีปัญหาเดือดร้อนจากโรคอหิวาตกโรคซึ่งต้องบอกว่าโรคนี้ไม่ควรจะระบาดแล้วก็ไม่ควรจะทำให้ผู้คนล้มตายเนื่องจากว่าการแพทย์เนี่ยมันสมัยใหม่แล้วก็เขาระวังถึงเรื่องของความสะอาดหรือสุขอนามัยกันแล้วนะครับแต่ว่าก็มีประเด็นจนกระทั่งอยากจะมาขอความช่วยเหลือจากฝั่งไทยโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดถ้าใครจำได้นะครับข้างบ้านของเราก็คือเมียนมานี่แหละเขาจับลูกเรือของเราไปรวมไปถึงเจ้าของเรือรวมสี่คนแล้วก็สั่งตัดสินจำคุกเจ้าของเรือเนี่ยหรือไต้กงโดนไปหกปีลูกเรืออีกสามคนโดนสี่ปีนะครับโอ้โหทีอย่างเงี้ยคือไม่ช่วยไม่อะไรเราเลยทั้งทั้งที่เหตุผลเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจจะล้ำน่านน้ำแต่ว่าความคาดเคลื่อนของอาการของอาณาเขตน่านน้ำเนี่ยถ้าดูทาง Google มันเหมือนไม่ล้ำแต่จริงมันล้ำไปแล้วทางเมียนมาไม่สนใจครับจับไปเลยแล้วก็ตัดสินจำคุกด้วยโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดนะครับทีอย่างนี้จะมาขอความช่วยเหลือจากเราก็สมแล้วนะครับที่เป็นประเทศที่จริงๆแล้วคือหลายคนก็พูดถึงประเทศเมียนมาเยอะแหละว่าเนี่ยปกครองโดยทหารแล้วมันดูเผด็จการหรือว่าอะไรนะแหมอยากจะก็คืออยากจะเอาเปรียบเราตลอดจับลูกเรือเราอะไรอย่างนี้นะทีนี้จะมาขอความช่วยเหลือเอาเป็นว่าเอาแต่ประโยชน์ตัวเองนะครับไม่ไม่สมเป็นประเทศเพื่อนบ้านถ้าเพื่อนบ้านมันต้องอะลุ่มอล่วยกันกรณีของเขาเนี่ยเราเนี่ยเวลามีใครล้ำเข้ามาทางชายแดนธรรมชาติเราก็จับปล่อยจับปล่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าจับเราขังคุกเนี่ยก็จะมาเปลืองทรัพยากรเปลืองงบประมาณต้องมาเลี้ยงข้าวหรืออะไรประมาณนี้คือด้วยความที่ดีไม่ดีพวกนี้เวลาโดนจับแล้วมาเข้าคุกทางฝั่งไทยเขาอาจจะชอบก็ได้เพราะว่าไม่ลำบากอยู่คุกไทยนี่แหละสบายดีเออก็นั่นแหละเราก็ปล่อยจับปล่อยจับปล่อยอะลุ่มอล่วยกันสุดๆแล้วนะครับหรือเรื่องอะไรต่างๆที่บางครั้งเขาอาจจะล้ำเขตแดนล้ำน่านน้ำมาเราก็อะลุ่มอล่วยปล่อยไปด้วยหลักมนุษยธรรมแต่เนี่ยเขาไม่ฟังเหตุผลอะไรเลยนะครับจับเลยอยู่เลยทีนี้ครับมีอหิวาตกโรคเราจะมามาขอความช่วยเหลือก็เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เมืองเมียวดีนะครับเอาไม่อยู่แล้วกับอหิวาตกโรคที่ระบาดในพื้นที่ธุรกิจจีนอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมทางพื้นที่ของทางธุรกิจของจีนมาโดนไม่รักษาความสะอาดกันหรือกันหรือไงแล้วก็มีการตายเพิ่มแล้วจากนั้นล่าสุดก็มีเพิ่มอีกหนึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าตายนะครับแล้วก็มีรายงานเพิ่มมาตอนนี้ก็มีการประสานขอความช่วยเหลือจากโรงพยาบาลไทยซะอย่างนั้น โดยกรณีเกิดโรคอหิวาตกโรคระบาดในพื้นที่บ้านช่วยกกโกจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาตรงข้ามบ้านวังผาตำบลแม่จะราวอำเภอแม่ละมาดจังหวัดตากเจ้าหน้าที่พยาบาลในพื้นที่ช่วยกันนำผู้ป่วยส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลช่วยโกโกทั้งหมดสามร้อยคนและมีผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงมากห้าสิบหกราย ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานถึงความคืบหน้าล่าสุดว่าพบผู้ป่วยเสียชีวิตอีกหนึ่งรายอีกหนึ่งรายครับรวมเป็นสองคนแต่ผู้ป่วยยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและรักษาตัวที่โรงพยาบาลช่วยโกโกทั้งหมดกว่าสามร้อยคนและทางโรงพยาบาลช่วยโกโกได้ประสานมายังโรงพยาบาลแม่ระมาดโดยแจ้งว่าถ้าไม่สามารถส่งผู้ป่วยมาที่โรงพยาบาลแม่ระมาดจะขอรับการสนับสนุนยาและเวชภัณฑ์จากโรงพยาบาลแม่ระมาดเพื่อรักษาป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่ซึ่งทางโรงพยาบาลแม่ระมาดได้ให้การสนับสนุนยาและเวชภัณฑ์ไปบางส่วนแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศด้านชายแดนไทยเมียนมาที่อำเภอแม่สอดอำเภอแม่ระมาดค่อนข้างจะเงียบไม่มีคนไทยข้ามฝั่งเมียนมาไปหลังจากที่ประชาชนทราบข่าวการระบาดของอหิวาตกโรคเว้นแต่ความจำเป็นในเรื่องการขนส่งสินค้าเท่านั้นด้านอสมและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านวังผาหมู่ที่สี่ได้รวมกลุ่มกันรณรงค์ให้ประชาชนในหมู่บ้านทราบถึงสถานการณ์ของการระบาดของโรคอหิวาตกโรคโดยมีการแจ้งผ่านทางกลุ่มไลน์และการประชาสัมพันธ์นอกจากนี้ยังได้มีการไปตรวจสอบตามไร่นาและสถานที่ต่างๆเพื่อเพิ่มความเข้มงวดในการไม่ให้บุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาและสัญชาติอื่นๆเข้ามาในหมู่บ้านโดยนายวันลบหมื่นสมบัติผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่บ้านวังผาตำบลแม่จะอำเภอแม่ระมาดบอกว่าชาวบ้านได้ร่วมกันรณรงค์แจ้งให้ประชาชนทราบถึงการระบาดของโรคอหิวาตกโรคและช่วยกันสอดส่องดูแลไม่ให้คนต่างด้าวเข้ามาในหมู่บ้านโดยผิดกฎหมายเนี่ยแหละครับความเคลื่อนไหวที่ต้องบอกว่าเอาอยู่ๆมาระบาดได้ไงยุคนี้สมัยนี้แล้วนะครับต้องระวังเรื่องสุขอนามัยของตัวเองด้วย คือก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจแล้วเราก็ช่วยเหลือไปแล้วนะครับในเรื่องของเวชภัณฑ์บางส่วนนี่แหละครับความใจดีของคนไทยจริงๆแหมน่าจะตั้งเงื่อนไขข้อแลกเปลี่ยนสักนิดนึงว่าเราจะช่วยนะอ่าอะไรต่างๆแต่ว่าให้คุณปล่อยลูกเรือมาด้วยเพราะจริงๆแล้วตรงนี้มันก็สร้างความเสียหายแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีกับทางเมียนมากับต่อสายตาของชาวจีนเพราะว่ามันเป็นย่านธุรกิจของจีนนะครับก็คุณก็ลองดูแล้วก็ลองดูแล้วก็แล้วกันว่ามันได้มากกว่าเสียหรือเปล่าการปล่อยนักลูกเรือของไทยเนี่ยดูแล้วจะทำให้มันสถานการณ์ไม่ดีขึ้นด้วยแล้วก็ถ้าเราไปช่วยโดยเรียกเงื่อนไขตามนี้มันก็อาจจะดีกับตัวเมียนมาเองแต่ว่าก็นั่นแหละครับเราช่วยเขาไปฟรีๆไปเป็นที่เรียบร้อย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ